สวัสดีครับ วันนี้อู่ไพเลิศการช่างก็จะพามาดู รถเกี่ยวที่กำลังจะเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปดูรถเกี่ยวคันอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ ยังไม่มีติดจองนะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะครับ ส่วนคันนี้เป็น อ่า ISEKI Japan ห้า นะครับ ตู้แอร์ หัวเกี่ยว ห้า แถวกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบนะครับ เจ็ดสิบห้า แรงม้า ถังอุ้ม เก้าร้อย กิโลถึง หนึ่ง ตันนะครับ ช่วงล่างมีระบบมอนโล ยกตัวได้ เอียงตัวได้นะครับ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศ รถเกี่ยวของทางอู่นะครับ ก็จะมีการเช็คระบบให้ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบตู้นวด ระบบช่วงล่าง ระบบหัวเกี่ยวใบมีดนะครับ ระบบแอร์ เช็คให้ใหม่หมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายไส้ลวดนะครับ สำหรับระบบปล่อยข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คระบบช่วงล่างนะครับ ลูก roller ลูกปืน ซีลนะครับ ตัวไหนมีการหักมีการร้าว เราก็จะทำการเชื่อมซ่อมให้เลยนะครับผม อ่ะ อย่างตัวนี้หูยึด roller นะครับ หักแล้วนะครับ ถ้าไม่รื้อดูก็จะไม่เห็นนะครับ ทดสอบระบบท่อส่งข้าวนะครับ ท่อส่งข้าวก็จะมีระบบ อัตโนมัตินะครับ ท่อสามารถวิ่งกลับมาวางเองได้นะครับ ถ้าคันไหนที่ระบบเซ็นเซอร์ท่อเสียไปแล้วนะครับ ก็จะ ไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ อันนี้ช่วงล่างเมื่อประกอบกับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เก็บงานสีประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามา ให้ผมถ่ายรูปให้ดูก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการมาดูรถตัวจริงก็สามารถมาได้นะครับ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เปิดให้เข้ารับชมได้ทุกวันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบระบบมอนโลนะครับ เอียงตัวซ้าย เอียงตัวขวานะครับ ยกรถขึ้นลงได้นะครับผม ข้อดีของระบบนี้ก็คือ เวลาเกี่ยวในพื้นที่เอียงนะครับ เราก็ปรับให้ ตัวรถขนานกับพื้นนะครับ เพื่อให้ระบบตู้นวดตะแกรงร่อนข้าวทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นระบบแขนคุมปลายรวงข้าวนะครับ ข้าวสั้นข้าวยาวเราก็จะปรับที่ตัวนี้นะครับผม ถือว่าสำคัญมากนะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟส่องปลายท่อ ไฟส่องคอรวงนะครับ ก็เราจะเช็คให้ครบทุกดวงนะครับ กระจกซ้ายกระจกขวามีให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบหยอดน้ำมันนะครับ ใบมีดโซ่ลำเลียงต่างๆนะครับ ก็จะมีหัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นให้นะครับ ทางอู่ก็จะเช็คให้นะครับว่ามีระบบนี้ออกให้ทุกจุดนะครับผม โซ่ลำเลียง อ่า การหยอดน้ำมันก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของ ชิ้นส่วนของตัวรถนะครับผม ก็หยอด ก่อนจะใช้งานนะครับ วันละสองครั้งนะครับ อ่า มายันท้ายรถเลยนะครับ ก็จะมีระบบ หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยการเทสระบบตู้นวดนะครับ เราก็จะทำการเอาข้าวใส่ตู้นวดนะครับ ให้รถ ทำการ ปั่นนะครับ เพื่อทดสอบระบบลำเลียงนะครับ ให้ ลำเลียงข้าวเข้ามาในถังอุ้ม อ่า จะได้ชัวร์ว่าระบบลำเลียง ระบบใบเกลียวยังทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีติดขัดนะครับ เสร็จแล้วก็ ทดสอบดูดข้าวออกจากถังนะครับ เพื่อทดสอบระบบใบเกลียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางคันใบเกลียวมาไม่ดี ใบเกลียวบาง ใบเกลียวหมดนะครับ ก็จะดูดข้าวไม่ออกนะครับ ข้าวติดอยู่ในท่ออะไรเงี้ยนะครับผม ของทางอู่ก็จะเทสให้ทุกคันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ทดสอบวิ่งเกี่ยวนะครับ เสร็จแล้วก็ ขึ้นรถไปส่งลูกค้าเลยนะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่ามี ต้องการ ปรึกษานะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยว ท้ายคลิปนะครับ ต่อจากคันนี้ผมจะพามาดูรถคันอื่นนะครับ ที่ยังไม่ได้มีใครจองนะครับผม เพื่อท่านใดสนใจ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ รถที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่รอคิวทำส่งลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น มิตซูตู้แอร์ข้างหลังนะครับ หรือว่ายันม่าสองคันนี้นะครับผม เดี๋ยวพอรถเสร็จผมก็จะทำคลิปมาให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ อีสกิ ห้าแถว ห้าสิบเก้าแรงนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีคนจองนะครับผม รถเพิ่งเข้ามานะครับ สองแสนกลางๆนะครับ อ่า ก็จะมีตัวนี้กำลังเช็ค ก็ยังไม่มีคนจองครับคันนี้ คูโบต้า แอโรสตาร์ ซี สาม นะครับ เป็นรถ สี่ แถวกำลังเช็คนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ยันมา จี ซี สามสองแปด คันนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงคิวส่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวรถเสร็จก็ผมจะทำคลิปมาให้ชมนะครับ อ่า มาดูนะครับ จี ซี แปดร้อย หวีหน้านะครับ ตู้แอร์คันนี้ สามแสน ปลายๆนะครับ ส่งให้ฟรี อีสกิตัวนี้ สี่แถวนะครับ ตู้แอร์ ห้าสิบหก แรงนะครับ สองแสน กลางๆนะครับ มิตซูบิชิ สี่แถว หกสิบ แรงนะครับ คันนี้ก็ สองแสน กลางๆนะครับ ห้าแถว นะครับผม ส่งให้ฟรีนะครับ อ่า ยันมาตัวนี้ สี่แถวนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ อิสกิ หกสิบ แรงนะครับ ห้าแถว ตู้แอร์ อ่า แอโรสตาร์ นะครับ สามสิบ แรง ตัวนี้ สองแสน ต้นๆนะครับ เช็คให้ส่งให้เสร็จนะครับ รถรุ่นใหม่นะครับ อ่า ก็จะมี ยันมาตู้แอร์คันนี้นะครับ สี่แถวเช็คให้นะครับ ทำสีให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ สองแสน กลางๆนะครับผม ตู้แอร์เลยนะครับ เก็บสีให้ทั้งคันนะครับ เช็คให้พร้อมใช้ ตัวนี้ก็ กำลังทำให้ลูกค้านะครับ เก็บงานปากใหม่นะครับ เช็คปากซ่อมปากให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีรถที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ISEKI หกเก้าห้า หกแถว เก้าสิบห้าแรงนะครับ คันนี้ก็ สามแสน ต้นๆนะครับ เช็คให้ส่งให้เสร็จนะครับ ตัวนี้ Aero Star นะครับ สี่แถว มี หัวเกี่ยว Swing Driver นะครับ สี่สิบแปด แรง มีหลังคาให้เสร็จเลยนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เช็คให้ส่งให้เสร็จก็ อยู่ที่ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมีรถให้เลือกเยอะนะครับ ท่านใดสนใจก็ สามารถมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ